ติดตั้งรีโมทกดปุ่ม สตาร์ท SmartKey TOYOTA FORTUNER นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ เอ ดี ซี วิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้ง จะได้ไฟ on เช็คระบบแผงและปัดนะครับ ถ้าต้องการสตาร์ทนะครับ เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับ เหยียบที่เบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ เดินห่างพ้นระยะในระยะ สามถึงห้า เมตรนะครับ รถก็จะล็อกอัตโนมัตินะครับ พร้อมเสียงสัญญาณและไฟเลี้ยวกระพริบนะครับ สั่งสตาร์ทด้วยรีโมทกดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้นะครับ สังเกตเครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ พร้อมเสียงสัญญาณเตือนนะครับ ภายใน สิบถึงสิบห้า นาที ถ้าเราไม่กลับมาที่รถเครื่องยนต์ก็จะดับลงเองนะครับ สั่งดับเครื่องด้วยรีโมทกดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้ เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ เดินเข้ามาใกล้ในระยะนะครับ ทางด้านฝาท้ายก็สามารถกดเปิดได้เลยนะครับ ไม่ต้องควักรีโมทออกมานะครับ SmartKey กดปุ่ม สตาร์ท รีโมท สตาร์ท นะครับ TOYOTA FORTUNER ครับ ร้านช่างกล้าครับ